สยามธุรกิจช่วยเหลือสังคมทดแทนคุณแผ่นดินสวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดลำปาง นะครับแล้วก็มาร่วมนะครับในการเยี่ยมแปลงนาของ ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นะครับจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวเราไปรู้จักนิดนึงนะครับ สยามธุรกิจสวัสดีครับ นะครับนี่คือท่านผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
ขอขอท่านผู้ใหญ่แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับผมผู้ใหญ่เสริมเตชะสืบนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านไร่ศิลาทอง
ครับผม อ๋อบ้านไร่ศิลาทอง
ครับหมู่ที่สิบตำบลวิชัยครับ
ครับวันนี้ก็ออกมาเยี่ยมนาข้าวด้วยกันเนาะสยามธุรกิจสวัสดีครับท่านผู้ช่วย
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับ ผมชื่อทองอินยามันแก้วครับ
ยะม่อนแก้วนะครับ
ครับ
วันนี้ได้มีโอกาสได้ใช้สูตรสยามธุรกิจของเราเนาะ
ครับผม
ครับแล้วก็แรกๆเนี่ยแปลงนาแปลงนี้มีปัญหาอะไรบ้างครับ
ครับ โอ้มีปัญหาหลายอย่างครับอย่างเช่นเนี่ยก็ขาดน้ำเนาะ
ครับ ขาดน้ำนี่เห็นชัดเจนเลย
น้ำ นะครับแล้วก็
ครับไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำ
ครับผม
แล้วก็สอง
ครับ
สองนี่คือ เป็นเป็นอะไรเป็นโรคเนาะเป็นโรคเป็นเป็นใบไหม้
เป็นโรค ใบไหม้ ครับเป็นเชื้อรา
เป็นเชื้อรา
เยอะไหมครับ
เยอะเยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
ครับ
พอดีผม ได้ไปศึกษาไปอบรมที่ว่า พิโลกเนาะ
พิษณุโลกเนาะไปดูงานสัมมนา
ครับ ครับผมก็เลยเอามาเอาอะไรตัวอะไรก็
นะ
S
เอส อาร์ จี กับ เอส อาร์ พี
S สองสองอย่างครับ
สองตัวอ่าเขาเรียกคู่หู
มาพ่นเลยผมไม่ไม่มีการรอลิงรอเลียอะไรละนี่นะ
ครับคู่หู ครับ พ่นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
พ่นประมาณเจ็ดวันอ่ะอันนี้ พ่นสองครั้งครับเนี่ย
สองครั้ง
ดูดูครับ
สวยเลยเนาะ
ครับ
ครับผม ตอนตอนแรกๆก่อนพ่นนี่ก็คือ
คือ
ความรู้สึกนี่จะเอาไหม
ไม่เอาแล้วครับแผนผมไม่จะเอาไฟเขาเผาเลยครับที่แรก <laughs> จะได้ผม
<laughs> จะเอาไปก็จุดเลย
<laughs> จะไฟจุดแล้วครับแปลงนี้นะ
ครับ แปลงนี้นะ
ครับ
จะไม่เอาละ
คือว่าไม่เอาละเนี่ย
แต่หลังจากใช้แล้วเป็นไงครับ
ผมทึ่งมากครับ
ทึ่งมากนะ
ทึ่งมากครับ
นะโดยสภาพแล้วตอนแรกๆใบเขาเป็นยังไงครับ
แล้วก็ ใบ
ลองลองยกตัวอย่างให้ผมดูนะ
ใบมันจะนี่ครับแต่เดี๋ยวนี้ใบมันตั้งครับใบมันตั้งนี่คือว่าหมายความว่า
อ๋อใบเหมือนข้างล่างเลยนะ อ่ามันจะเหมือนข้างล่างเนี่ย ครับ
มันมันแข็งแรงปกติครับ
อื
ความงามเนี่ยคือข้าวเนี่ยจะต้องมีใบตั้งถ้าใบใบงมนี่ไม่ไม่ปกติ
ม ครับ ใช่ ครับอันนี้นี่พันธุ์อะไรครับที่ปลูกเนี่ย
ครับ อันนี้หอมจินดาครับ
หอมจินดา
เป็นข้าวเจ้า
เป็นข้าวเจ้าเนาะ
ครับ
แล้วก็เขาบอกว่าพันธุ์นี้ก็คือทนแล้ง
ทนแรง
ครับ
ครับ
แต่ก็พอมันจะแล้งแค่ไหนมันจะทนแค่ไหนพอเจอเชื้อราเข้าไป
ครับไม่ได้ครับ
โรคใบไหม้เข้าไปไปไม่เป็นเลย
ไปไปไม่เป็นถ้าถ้าไม่มี
<laughs>
ของสยามธุรกิจมาแก้ปัญหานะผมก็โอ้ไม่ไหวละนี่แน่ผมก็
ครับไม่ไหวแล้วเนาะ
ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณที่มา
ครับผม ครับ
พบปะ
ครับ
นะของสยาม
ครับท่านผู้ใหญ่เป็นเป็นยังไงบ้างครับได้ได้ดูแลความรู้สึก
อืม ก็ดูแล้วก็ ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันเนาะ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ครับไม่น่าเชื่อครับ
ครับผู้ใหญ่ก็เคยมาเห็นการมีปัญหาของเขาใช่ไหมครับ
ก็ ก็เคย เคยมาดู
อืมเคยมาดูเนาะแต่พอมาดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแตกต่างเลยใช่ไหมครับ
ก็แจ้ง ครับ แตกต่าง
และก็ท่านผู้ใหญ่ก็ก็มีมีนโยบายที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของทำหมู่บ้าน
ก็เปลี่ยนแปลงแล้ว อ๋อ หมู่บ้านเกษตรอินทรีย์เนาะ
เกษตรอินทรีย์เนาะ
ครับก็มี มีแผนงานอยู่แล้วกับทางพระพระครูเจ้าอาวาสนะ
มีแผนงานอยู่แล้ว ครับกับท่านพระครูนะครับ
พระครูสถิตนะครับ
พระครูสถิตเนาะ แล้ว
พอดีว่าจะทำเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวด้วยเพราะบ้านเราก็มีอาชีพหลายอย่าง
อื ม ครับ
เกษตรกรรมเกษตร
ครับ
อ่า หัตถกรรมก็มีนะครับเอ่อหัตถกรรมทำครกหินเนี่ย
หัตถกรรมก็มี ครับ แล้วก็
ที่เดียวในจังหวัดลำปาง <chuckles>
ครับเพราะเราเราก็อยากจะส่งเสริมอยู่แล้วเนาะ
เออก็เออ ก็ส่งเสริมแล้วก็ได้ตัวนี้มาเสริมก็จะดีขึ้นนะครับเรื่องของเกษตรอินทรีย์เนี่ย
ครับครับ ครับเพราะว่า
คือชาวบ้านก็จะได้ เอ่อ บริโภคอาหารที่มันปลอดภัยขึ้นเนาะ
อ๋อผู้ใหญ่เป็นห่วงอย่างนั้นเลย
ครับๆอ่าเป็นห่วงครับ
เน้นเน้นเน้นนะอย่างน้อยก็เน้นในในชุมชน
ครับ เน้น ครับ อ่า ให้
ให้ให้ได้บริโภคสินค้าที่ปลอดภัย
ให้ได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัยครับ
ครับผมอาหารที่ปลอดภัยเนาะ
ครับผม ครับ
นะครับก็ถือว่าอ่ามันเป็นนโยบายของทางสื่อหนังสือพิมพ์ที่จะมาแมทกันอยู่พอดีเลย
อามาพอดีเลยครับ
ครับในระหว่างที่เราก็ต้องการส่งเสริมให้เป็นหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์
เออ ครับ ใช่ ก็
และตัวของผู้ใหญ่เองก็ต้องการอยากจะผลักดันด้วย
ก็ ก็ยินยินดีที่ว่าจะ จะร่วม ร่วมมือด้วยเนาะจะจะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ
ครับครับครับ
เอ่อ เกษตรอินทรีย์เนี่ย
ครับ
อ่า ให้ชาวบ้านได้
ครับ
ได้บริโภค
ครับ
อ่า ข้าวที่มัน
ครับ
ปลอดสารเคมีเนาะ
ครับผม
เอ่อจาก อย่าง อย่าง จากที่ จากเดิมที่เคยเคยใช้สารเคมีกันเยอะแยะเนาะ
ครับ อื
ก็อยากจะให้ลดบ้างเนาะ
ม
ลดการใช้สารเคมีครับผม
ครับครับ ใช่ครับ
ครับผม
นะอันนี้ก็เป็นทั้งนโยบายของภาครัฐด้วยเนาะ
ครับผม
ที่มีการส่งเสริมแล้วก็บวกกับท่านผู้นำชุมชนนะครับที่เห็นนะครับประโยชน์ แล้วก็การที่อยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่นะครับ เนี่ยนานะครับไม่มีน้ำเลย นะครับสังเกตดูได้เลยโอ้โหแห้งหมดเลย แต่ข้าวก็นะครับ เราสวย ท่านผู้ใหญ่ก็ยืนยันว่าที่ผ่านมานะได้มาดูก็คือมันมีปัญหาจริงๆและหลังจากนั้นพอได้ใช้สูตรสยามธุรกิจของเราแล้วก็ถือว่าดีขึ้นมาเลย นะใบตั้ง นะวันนี้ก็ท่านพระคุณเจ้านะครับนะท่านเป็นเจ้าคณะตำบล นะท่านก็อย่างที่ท่านผู้ใหญ่ได้บอกว่าอยากส่งเสริมให้ชุมชนของเราเนี่ยเป็นเกษตรอินทรีย์ และที่วัดท่านก็ได้ทำเป็นตัวอย่าง นะครับเกษตรอินทรีย์ให้กับชุมชน นะครับได้ดูแต่ก็ยังไม่มีใครที่จะเข้ามา ในเรื่องของการส่งเสริมหรืออะไร ให้กับพี่น้องนะครับได้ ได้เข้าใจเข้าถึง นะครับในเรื่องของการทำ การเกษตรอินทรีย์ที่จะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ นมัสการครับพระคุณเจ้าครับ <laughs> กราบ <laughs> พระคุณเจ้าได้ได้ได้บอกเล่าถึงความรู้สึกเรื่องของการที่อยากจะส่งเสริมให้พื้นที่เนี่ยเป็นเกษตรอินทรีย์สักนิดหนึ่งครับผม
ก็อันดับแรกเลยคือเรื่องสุขภาพแหละอันดับแรกเลย
ครับ
เรื่องความปลอดภัยเนาะ
ครับ
เพราะเราอยากจะให้ชุมชนเนี่ยได้ทาน ข้าวได้ทานผักทานอะไรเนี่ยให้มันที่มันมีปลอดภัย
ครับ
แล้วก็ การส่งเสริมเรื่องของรายได้
ครับ
จะสร้างมูลค่า
ครับ
ให้กับชุมชน
ครับ
ที่สำคัญก็คือ อยากจะให้ชาวบ้านนะเขา ได้เข้าใจเรื่องของเกษตรอินทรีย์
ครับผม
เนาะเข้าใจแล้วก็ถ้าได้ไปปฏิบัติแล้วมันก็จะได้
ครับ ครับ
ทั้งมันก็จะได้รวมกัน
ครับ
ทั้งรายได้เพิ่ม
ครับ
ทั้งเรื่องของสุขภาพตัวเองก็ดีด้วย
ครับ ครับผม
แล้วก็ที่ ชาวบ้านตอนนี้เนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่เข้าใจแต่ว่าถ้าเราส่งเสริมถ้ามีหน่วยงานเนี่ยมาส่งเสริมเนี่ย
ครับผม
มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีก็ก็ทุกหน่วยงานนั่นแหละที่เกี่ยวข้องเนาะ
<laughs> ครับ ครับผม
แม้แต่ทางวัดเองก็ทำตอนนี้
ครับ
ทางวัดเนี่ยเขาจะจะปลูกผักเป็นส่วนใหญ่
อื
ที่จะ
ม
ใช้ใช้อินทรีย์นั่นแหละ
ใช้อินทรีย์เป็นหลักเลย
เป็นหลักเลยเป็นหลักเลยก็อยากจะให้เป็นแบบอย่างไปดูงานมาเยอะอยู่แล้ว
<laughs> ดูงานมาเยอะนะครับ
<laughs> เยอะหลายที่ที่ที่ประสบผลสำเร็จก็มี
เออ ครับ
เรื่องข้าวเรื่องอะไรอาตมาเองก็เคยร่วมทำอยู่
ครับ ครับผม
การเกษตรนะ
ครับ
ก็ได้ทำกับหลายหลายที่หลายหน่วยงานและไปดูงานหลายจังหวัด
ครับผม
แต่ก็เราเอาประสบการณ์นั้นก็อยากจะให้ชาวบ้านเขา เขาได้รู้แล้วก็ได้ปฏิบัติแล้วก็จะได้เห็นคุณค่า
ครับ
ของสุขภาพตัวเองด้วยแล้ว เรื่องของทุกอย่างมันจะเป็นระบบของธรรมชาติอ่ะมันก็คือหมายว่ากับเป็นการรักษา
ครับ ครับผม
สิ่งแวดล้อมไปด้วยไง
ครับผม
เนาะ
ก็เป็นสิ่งที่ท่านอยากรณรงค์นะครับ
ใช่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 ต้องการ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีโอกาสได้ร่วมกับทางผู้ใหญ่ด้วยเนาะ นะ อยู่ด้านหลังผม
ก็ร่วมกันนะร่วมกัน
ร่วมกันนะครับท่านผู้ใหญ่ครับผม
คือมันต้องบูรณาการร่วมกันเนาะ
ครับ บูรณาการร่วมกัน
บ้านบ้านวัด โรงเรียนเนี่ย <laughs> แต่ว่าหลักอะไรนะ
ครับ
หลักบวรนะครับเออ
ครับผม
ก็
อืม
ก็เน้น เน้นไปที่ชาวบ้าน อยากให้ชาวบ้านเนี่ย ได้ทาน
ครับ ครับ
อาหารที่ปลอดภัยนะทั้งผักทั้งข้าวครับ
ครับครับ ครับเหลือก็เอาไปขายอ่าตามหลัก
ครับผม เอ่อเหลือเอาไว้ขายครับผม เป็นรายได้เนาะ
ศาสตร์ของพระราชา
ครับผม ครับผม
ครับเนาะ
ถูกต้องครับ
นะครับ ก็ ก็ถือว่าเราก็มีความปรารถนาอย่างนั้นเนาะ
ครับ
อยากจะฝากอะไรให้กับท่านที่ชมคลิปตรงนี้สักหน่อยไหมว่ามัน
ว่า คือคือผมเนี่ยนะครับ
ครับ
มาเจอมาเจอที่ถูกต้องแล้ว
อืม ค้นมาเยอะ
ของครับ คนมาเยอะลองมาเยอะครับ
หามานาน ครับผม
ผมขอขอบคุณนะ ที่มา
ครับครับ
พบปะกัน
เดี๋ยวเรา เราตามต่อไปเนาะ
และ ตามต่อไป
ว่าผลผลิตมันจะออกมาเป็นอย่างไร
ครับ เดี๋ยวผมคิดว่าได้แน่นอน
นี้มัน มันเป็นที่ที่ไม่มีแสงด้วยเนาะ
ครับ
ปกติข้าวนี่จะไม่ค่อยออกรวงเท่าไหร่
ไม่ได้เกี่ยวเลย
ไม่ได้เกี่ยวเลย
ไม่ได้เกี่ยวเลยที่คือ
แต่รอบนี้เดี๋ยวเราลอง ลองดูเนาะเพราะว่าที่สามขาเนี่ยมี
ลองดู
มี มีบทเรียนในการทำโดยท่านผู้ใหญ่บุญเรือนเนี่ย ท่านก็เอาไปใช้กับนาที่มันมีต้นไม้ใหญ่คุม แต่สุดท้ายนี่ก็คือเขาก็ได้ผลผลิต
ครับ คือผมผมลองเนาะ
ครับ ครับ
ผมลองดูว่าแปลงเนี้ยถ้าว่าไม่ทำอะไรเนี่ย
อืม อืม
คนเขาเอาวัวเอามามัดมาเลี้ยงเนาะ
อืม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 
แล้วก็มากัดมาเนี่ย ผมก็เลยแก้ปัญหาแล้วก็เอาปลูกปลูกทิ้งไว้ทิ้งไว้
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวก็ไม่เป็นไร
อืม
พอดีมาเจอตัวเนี้ย
ครับ
ผมก็โอเคเลย
ได้เรื่องเลย <laughs> ครับ
ได้เลยครับ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าน้ำน้อยหรือน้ำมากเนี่ย
อืม
ท่านสบายใจได้
นี่ นี่ไม่มีน้ำเลยนะเนี่ย
ครับ
<laughs> โอ้ ดินเหนียวด้วยนะเนี่ย
เออ
อืม ดินอย่างเงี้ยนะ ดูสิ
ครับ
นะข้าวก็ยังโอเคเนาะมันมันไม่ได้เจอกันตั้งแต่รองพื้นเนาะ
ครับถ้า
ถ้าเจอกันตั้งแต่รองพื้นเนี่ย
ลองพื้นแล้วโอ้
น่าจะแตกกอได้ดีเนาะ นะครับ อืม อันนี้ก็ถือว่าเนี่ยครับไม่มีน้ำเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวก็จะได้เอาไปฝากนะครับพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาผ่าแล้งกันเนาะ
ครับอะไร
เพื่อความมั่นใจ
ครับ
คนที่แนะนำโครงการตรงนี้นะครับ ท่านรองชาญครับ แนะนำตัวเองสักนิดนึงครับ
ครับผมผมชายชาญประวงครับ
ครับ นะ ก็ปัจจุบันก็เป็นรองนายกอบต
ก็คือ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 เราก็มีนโยบายของเอ่อของผู้บริหารอบตพิชัยนะว่าต้องการพื้นที่เขต
ครับ
อ่าตำบลพิชัยเนี่ย
ครับ
เราต้องอ่าลดการใช้เคมี
ต่อไปคนมัน
แต่พอดีเราก็มี
อืม
มันก็จะ
อ่ากลุ่มก้าวหน้านะครับ
ครับ
อ่าท่านผู้ใหญ่หรือผู้ช่วยทองอิน
ต่อไปคนเราข้างก็จะใส่เลย
ครับ
อะไรอยู่ปุ่นเนาะ
แล้วก็คุณลุงศรีไหว
ครับ
ก็คิดว่า
ที่หันที่หิมตั้งก็แม่นนะเจ๊ก
ตำบลของเราก็คิดว่าคงจะเป็นบ้านไร่ศิลาทองนี่แหละครับที่จะเป็นอ่าต้นแบบ
ครับ
นี่นี่แหละ
ครับ
ของเกษตรอินทรีย์
ครับ
ครับที่ลดลด
ต่อจากสามขาเนาะ
ต่อจากสามขา
น้ำเนี่ยเลย
ก็เห็นอ่าทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหรือว่าอ่าผู้ที่ใช้
<laughs> ครับ
ท่านมีความมั่นใจ
ลองใจน้ำ
ครับ ผมก็คิดว่า
ประเภทที่ว่าน้ำน้อยนะมันจะได้ผมได้เนาะ
จะเอาที่นี่เป็นของตำบลพิชัย
ลองลองลอง
ครับ
น่าจะเป็น
ลองใส่ปุ๋ยตัวนี้
นำร่องดูเนาะ
นำร่อง
เพราะตรงนั้นสามขาไปเขตอำเภอแม่ทะ
ครับผม
ครับนะก็เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันดูนะครับ
ครับผม
นะว่าหลังจากที่มีโอกาสได้ใช้สูตรสยามธุรกิจนะครับ ก็ถือว่าไม่เต็มระบบนะครับ เพราะยังไม่ได้ใช้ตัวเม็ดเนาะ
ครับยังไม่
นะว่าผลผลิตจะออกมาอย่างไรนะครับ วันนี้ผมในนามของตัวแทนหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจสุรเดชวิชกุลนะครับ ก็ได้มาทำคลิปตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอฝากคลิปตรงนี้นะครับ ไว้ให้พี่น้องได้ชม แล้วก็เดี๋ยวเราคอยติดตามนะครับ ในในลำดับต่อๆไปของการเปลี่ยนแปลงของเขา การเจริญเติบโตของเขานะครับ ก็ขอกราบนมัสการลาพระคุณเจ้านะครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับนะก็สยามธุรกิจนะครับ สวัสดีครับท่านรองครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณพี่อะไรนะ
ดีแล้ว
<laughs> ไม่ได้คุยกันเลยนะครับ ท่านผู้ช่วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับที่ที่ให้มาเยี่ยมนะครับ ท่านผู้ใหญ่ครับ ขอบคุณมากครับที่อนุเคราะห์ในการที่ลงพื้นที่ด้วยกันนะครับ
ขอบคุณ ครับครับครับ
แล้วก็ได้รู้ในเรื่องของแนวทางที่อนาคตเราจะเดินไปด้วยกัน
ครับผม
นะครับ ก็กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับ สยามธุรกิจช่วยเหลือสังคมทดแทนคุณแผ่นดินสวัสดีครับ